กิจกรรมการเลี้ยงดูเพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญา ภาษา และการสื่อสาร อายุ สิบเก้าถึงสามสิบหก เดือน พ่อแม่และผู้เลี้ยงดูสามารถเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญา ภาษา และการสื่อสารให้กับเด็กด้วยการประยุกต์ใช้สิ่งของต่างๆในบ้าน นำมาทำกิจกรรมร่วมกัน เล่นอิสระ ต่อบล็อกไม้ ต่อจิ๊กซอว์ แยกสิ่งของตามสีและขนาด ประดิษฐ์ของเล่นต่างๆ ร้องเต้น เล่นตามเพลง ให้เด็กบอกหรือเล่าสิ่งต่างๆในหนังสือนิทาน ให้เด็กได้เล่นอิสระตามจินตนาการ มีกิจกรรมเข้าจังหวะ ฝึกให้เด็กได้บอกความต้องการของตัวเอง
เป็นของเล่นมันอยู่
ให้เด็กได้ทำความคุ้นเคยกับสิ่งแวดล้อมรอบตัว
ทางมาเอา
กิจกรรมเหล่านี้เมื่อทำเป็นประจำสม่ำเสมอ จะเป็นรากฐานสำคัญด้านสติปัญญา ภาษา และการสื่อสารให้กับเด็กต่อไป